ตอนนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ต้องการกัญชาเพื่ออะไรครับ1หลับครับ2ลดความเครียด3ลดอาการเกร็งลดอาการปวดนะครับและที่สำคัญก็คือในงานวิจัยหลายชิ้นและสิทธิบัตรยาต่างชาติเกี่ยวพันกับการบำบัดโรคมะเร็งนะครับ
อืม ค่ะ
และตรงนี้นี่เองเนี่ยมันทำให้กัญชาเนี่ยมีการใช้กันอย่างแพร่หลายมากในเวลาตอนนี้
ค่ะ
ในบางประเทศอย่างเช่นอิสราเอลเนี่ยนะครับพอกัญชาถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย จะเห็นสถิติการใช้มอร์ฟีนในโรงพยาบาลลดลงไป 25% นะครับ ซึ่ง
อืม
มันสะท้อนให้เห็นว่ามีคนเสียผลประโยชน์นะครับแต่ในขณะเดียวกันชาวบ้านก็รวมถึงเศรษฐกิจในประเทศเขาพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นลดการนำเข้าลง
ค่ะ
ประเทศไทยก็เหมือนกันครับ ยาหลายตัวอาจจะลดบทบาทลงเพราะว่ากัญชา มีบทบาทมากขึ้นเช่นยานอนหลับยาลดการอักเสบยาแก้สะเก็ดเงินยาผิวหนังซึ่งตรงนี้มีงานวิจัยทยอยมาเรื่อยๆนะครับปัจจุบันนี้ก็มีคนพัฒนามาเรื่อย ลดอาการเกร็งชักลดอาการโรคลมชักพาร์กินสันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าการแพทย์แผนไทยถือว่าแก้วาโยธาตุกำเริบก็คือว่าลมพัดที่ไปขึ้นบนมีอาการเกร็งผิดปกติ เครียดผิดปกติที่อยู่ท่อนบนนะครับนับจากสะดือขึ้นไปครับ
ค่ะ
และมีอาการเกร็งมีอาการปวดพวกนี้ครับใช้ได้หมดเลย ซึ่ง
อืม
ถ้าเรารู้จักเอามาใช้บวกกับการวิจัยซึ่งตอนนี้งานวิจัยก็กำลังก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆครับในที่สุดแล้วผมก็เชื่อว่าการวิจัยเหล่านี้จะทำให้คนไทยรู้จักใช้มันอย่างชาญฉลาดมากขึ้นยกตัวอย่างสักหนึ่งชิ้นนะครับงานวิจัยของล่าสุดเลยเนี่ยผมไปร่วมในการก่อตั้งกับ
ค่ะ ค่ะ
ทางวิทยาลัยเภสัชรังสิตนะครับร่วมกับคลินิกบางแห่งเนี่ย เขาก็ได้ดำเนินการเพื่อจะไปตรวจสอบหาอาสาสมัครตรวจ DNA เราเลยครับว่าเราเหมาะกับการใช้กัญชาแบบไหนยังไงบ้าง
อาค่ะ
ซึ่งในที่สุดแล้วต่อไปเราจะไม่มั่วครับทดลองแบบ
อา
ลองผิดลองถูกอีกหน่อยเราจะรู้ตัวเราเองมากขึ้น ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อที่วิทยาลัยเภสัชศาสตร์ม.รังสิตนะครับ
ค่ะ
และเราจะได้ตรวจ DNA ฟรีเลยนะครับรอบนี้
อืม
และจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวเราทุกคนถ้า
ค่ะ
องค์ความรู้เหล่านี้ครับจะไปสู่การพัฒนาให้เราใช้เป็นใช้ถูกต้องลดอันตรายมากขึ้นหลังจากเราปลดล็อกออกจากยาเสพติดแล้วครับ
ค่ะ ค่ะแต่บางคนก็ยังมีคำถามอยู่ว่าแล้วถ้าใช้กันเยอะๆขึ้นมาเนี่ยนะคะโอกาสจะติดเนี่ยมันมีไหมคะอาจารย์
มีครับเพราะว่าอย่างนี้ครับ สิ่งใดก็ตามที่เราใช้ต่อเนื่องไปนานๆนะครับมีโอกาสติดได้เพียงแต่กัญชาเสพติดยากกว่าเหล้าและบุหรี่
อื
ตามสถิตินับตั้งแต่วันแรกที่มีการใช้กัญชานะครับ
ม
จะต่างกับการติดเหล้าและบุหรี่มาก
ค่ะ
เช่นการสูบวันแรกที่เราเริ่มสูบบุหรี่นะครับจะมีประชากรมีโอกาสติดบุหรี่ 67% เกือบ 70% นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นอย่างนี้ทั้งโลกครับในเชิงระบาดวิทยา2สุราไม่มีใครไม่เคยดื่มนะครับส่วนใหญ่เป็นคนไทยได้ดื่มนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่มีโอกาสติดอยู่ 22% เท่านั้น
อา
ในขณะที่กัญชาครั้งแรกที่มีการสูบครับ จะมีโอกาสติดไม่ถึง 10% ครับ 8.9%
อ๋อ